วันที่ เจ็ด กันยายน สองห้าหกห้า วันนี้นะครับ ทีมที่ทำรั้ว ทำประตู ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวนป่าตาหมอเฟสสอง ครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ พื้นที่หกไร่อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอ ราษีไศล ครับดูข้างในกันนะครับ ไปแล้วครับ ครับรอบรั้วเสร็จเรียบร้อย ผลงานการทำรั้วนะครับ คิดเหมาตาราง เม็ดละ สองร้อย บาท พร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดสี่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ตัดประตูออก หก เมตร เหลือ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมปลูกได้ ตอนนี้รถไถก็ทำงานเสร็จเรียบร้อย ปรับพื้นที่ ปั่นดิน เหลือระบบอาคารกับน้ำ เรามาทำกันต่อในวันต่อไป ตอนนี้หาช่างอยู่นะครับ ช่างที่จะมาทำตัว โครงสร้าง สำหรับวางแผ่นโซลาร์เซลล์กับเป็นเรือนหลังเล็กๆนิดนึง อันนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ ออกมาเป็นหนึ่งไร่ครับ ที่หนึ่งไร่ ด้านนู้นก็เป็นถนนล้อมรอบครับ สวยไหมครับ ฝีมือ ช่างมืออาชีพครับ รับทำรั้ว ถ่ายกัน พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวของสวนป่าตาหมอเฟสสองที่จะลงปลูกในเร็วๆนี้ หลังจากระบบน้ำเสร็จเรียบร้อย เราจะกลับมา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ